โอ้ยครับผมก็สวัสดีกับท่านผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการสุ่มตัวละครตัวใหม่นะครับ เออ ตัวใหม่เลย ที่ <laughs> ที่แต่ละคนเหมือนจะพูดว่ากลางๆนะครับ แต่คือเรามันเป็น ไอ ดี ใหม่ไง คือถ้าสุ่มได้มาก็ถือว่าดีครับ อืม เพราะว่าตอนนี้ตัวเราค่อนข้างทีมเราดีกว่า ทีมเราค่อนข้างขาดตัวละครมันแบบค่อนข้างมากนะครับ ก็คือเราก็แบบควรที่จะหาตัวใหม่มาเล่นน่ะ เพราะอย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับว่ามันก็เราก็ไม่รู้ตัวเกมนะ อยู่ดีมันอาจจะบัฟไม่บัฟมันก็แล้วแต่นะครับ คือในช่วงเวลานี้มันอาจจะอ่อน ในอนาคตมันอาจจะเก่ง ทางที่ดีก็สุ่มไปก่อนครับ <laughs> แนะนำเลย ทางที่ดีสุ่มได้ก็ควรสุ่มไปนะครับ ทุกเดือน อืม สุ่มไปเถอะ แต่ถ้าแบบคนต้องการที่แบบตัวเก่งอ่ะ เรา เรามันถ้าต้องการตัวเก่งขนาดนั้น คือมันต้องรอไงครับ รอแบบรอเลยอ่ะ รอแบบยืนยันเหมือนบอสมืดอ่ะ เออ ว่าแม่งเก่งจริงอ่ะ แล้วเราค่อยมารอแบบ เขาเรียกว่าตู้ย้อนหลังนะ เออ แต่คือแบบ อันนี้คือเราไม่รู้ไงว่ามันเก่งไม่เก่งอ่ะ คือในข้างหน้าตอนนี้มันอาจจะไม่เก่ง ข้างหน้ามันอาจจะเก่ง คือเราก็ไม่รู้นะครับ เราก็สุ่มมาก่อนนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวใหม่นะครับ สแต็กอะไร skill มันก็ค่อนข้างจะดีกว่าตัวที่เรามีอยู่แล้วนะครับ เจ็ดสิบตัว ผมเก็บมาตั้งแต่อีเวนท์ที่แล้วก็เราก็มาดูครับว่าเราจะได้ตัวใหม่กันสักตัวหรือเปล่านะ เพราะรอบที่แล้วเราได้ตัวใหม่มาตัวเดียวก็คือตัวนี้นั่นเอง อัปลักษณ์มง ขออนุญาตไปไวนะฮะ โอ้โห นักเวทเจม อื้อหือ เวทเจมน้อง พูดอย่างนานจบ จบหนึ่งนาทีปะเนี่ย โอ้โห นักสะสม very good อลิสขาล็อก <laughs> แวมไพร์เจม ทำไมผมรู้สึกผมสร้างไอดีมาแบบ ดวงการสุ่มตัวละครมันค่อนข้างไม่ดีเลยวะ โอ้โห กบเจ็ดดาว เพื่อ เผื่อคิดว่าไอดีนี้มันจะแบบแสงมืดมันจะมามั่งไง อย่าบอกนะว่ามันไม่มาอะไรเลยอะไอดีเนี้ย <laughs> นี่มันไอดีโคตรเกลือหรือเปล่า อือหือ อัศวินชั้นต้นมูนน้อง ยี่สิบตัวแล้ว โอ้โห เมกาแมชชีน ให้ตัวใหม่ให้ได้เล่นมั่งดิ เล่นหิมะ นะครับ สิบตัวสุดท้ายอย่างว่องไวนะครับ โอ้โห นักสะสม ห้าตัวสุดท้าย ถ้าผมไม่รอเพชรแบบเพื่อเอาการันตีอ่ะ เพื่อเอาการันตี เจ็ดพัน อ่ะ ดูแล้วแบบไอดีนี้นี่ไปต่อไม่ได้เลยนะ โอ้โห หนักป้น รู้เรื่องเลยฮะ ไม่ได้สักตัวเลยอะเด้อโคตรเกลือเลยผลงานเรา อุตส่าห์หวัง หวังเพื่อจะแบบเป็นไอดีแสงมืดอะไรอย่างงี้มั่งไง โอ้โห มันบอกว่าไม่ต้องเลย ไม่ต้องเลย เอาไปให้หมดเลย หมายถึงว่าเอาตัวไก่ไปให้หมดเลยอย่างเงี้ย โชคชะตาของเรามัน เหมือนจะเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆแล้ว เพราะว่าตัวผมสุ่มไม่ได้ตัว ตัวละครเลย ใจเย็นนะครับ เพิ่งเดือนที่สองอืม บอกตัวเองไว้ก่อน โห ตัวที่เราดูมา ไก่ ไก่ทุกตัว เออ สุ่มมาสิบสี่ตัวไก่ทุกตัว โคตรเกลือนะครับ อืม ใครจะสุ่มก็คิดดีๆ แต่จริงๆมันเป็นตัวละครกลางๆนะ ถ้าเอามาใช้มันก็ใช้ได้นะครับ แต่ถ้าใครมีตัวที่ดีกว่าก็ไม่ต้องก็ได้นะครับสำหรับสาย แต่ดีใหม่ผมว่าสุ่มอยู่แล้วนะครับ อืม ก็โอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็พูดกันค่อนเนิ่นนานแต่สุ่มแบบแค่แป๊บเดียวอะ <laughs> หมดตัว เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ